พี่ครับพี่ครับเมื่อไหร่พี่จะทำสายเวทให้สักทีก็วันนี้เลยละกันเนาะสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยไม่ refund เปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมงเติมถูกเติมไวผมขอแนะนำร้านจอนชาวไร่เลยนะครับในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาทำตามคำขอของคุณผู้ชมที่ขอสายเวทกันมาเยอะมากๆว่าพี่ตอนนี้เนี่ยสายเวทนะครับเขานิยมใส่ skill อะไรบ้างใส่สหายอะไรบ้าง talent ประดับหลังอัพยังไงหรือว่าในส่วนของเจ้าตัวสัตว์ขี่บินได้เนี่ยนิยมใส่อะไรและก็ในส่วนของรูปปั้นเห็ดเนี่ยใช้เป็นอะไรนะครับดังนั้นเราก็จะมาบอกในคลิปนี้เลยเนาะซึ่งผมขอบอกก่อนนะว่าผมเนี่ยไม่ได้เล่นสายเวทแต่ก็พอที่จะศึกษาข้อมูลมาแล้วบ้างแต่ไม่ได้แบบเก่งอะไรขนาดนั้นเนาะดังนั้นเนี่ยเราก็จะมาทำให้ตามเท่าที่เรารู้ว่า skill ที่เขานิยมจะใส่กันจะเป็นแบบไหนสหายเป็นแบบไหนอะไรประมาณนั้นคุณผู้ชมก็คงจะอยากรู้ว่าสายเวทแสงสายถึกทนเนี่ยเขาใช้เป็นเซต skill ไหนนะครับวันนี้เราก็จะมาแนะนำให้คุณผู้ชมเลยแบบว่าที่เขานิยมใช้กันนะคุณผู้ชมดังนั้นเนี่ยไปดูกันเลยนะครับ skill ที่1เลยนะสำหรับสายเวทแสงนะครับเขาจะใส่เป็นอะไรก็ผมยกให้เลยว่ายังไงก็ต้องใส่ในส่วนของไอ้เจ้าตัวไพ่ทาโร่ตัวนี้นะฮะก็คือไอ้เจ้าขบวนดาวทาโร่เนี่ยมันได้เพิ่ม Critical Damage จาก skill แล้วก็มีโอกาสที่เราปล่อย skill ไปเนี่ยฝั่งตรงข้ามจะโดนในส่วนของ Critical Skill นั่นเองนะครับเลยจำเป็นที่จะต้องใส่ไปนะครับแล้วก็เห็นหลายๆคนเนี่ยก็ใส่กันเช่นเดียวเนาะดังนั้นเนี่ยเราก็เลยจะแนะนำ skill นี้นะครับในช่วงนี้ยังไงก็ต้องใส่เซิร์ฟเวอร์นอกก็ใส่นะเว้ยคุณผู้ชมไปดูเซิร์ฟเวอร์ไทยมีใครไม่ใส่บ้างไหมและ skill ที่2นะครับที่เราจะแนะนำให้กับคุณผู้ชมที่เล่นสายถึกทนเนี่ยใส่เป็น skill อะไรยังไงดีนะครับซึ่งเราก็จะแนะนำให้คุณผู้ชมนะครับใส่ปลดอาวุธซึ่งในการ PVP สายเวทต้องใช้นะปลดอาวุธเนี่ยถ้าไม่ใช้นะครับบอกเลยว่าเสียเปรียบยังไงก็ต้องใช้เนาะดังนั้น skill ปลดอาวุธจะเป็น skill ที่2นะครับที่เราจะแนะนำให้คุณผู้ชมนั่นเองและ skill ที่3นะครับที่เราจะแนะนำให้คุณผู้ชมก็จะเป็นในส่วนของเจ้า skill ตัวนี้นั่นเองนะครับมันจะมีการสร้าง damage เนี่ยในตอนที่เราปล่อย skill ตัวนี้ไปเนี่ยเพิ่มขึ้น 30% skill ตัวนี้นะครับในเซิร์ฟเวอร์ไหนๆเนี่ยเขาก็ยกให้เป็น skill ระดับสูงนะครับที่จำเป็นจะต้องใส่ทุกสายอาชีพเลยนั่นเองเนาะเพราะว่ามันมีการ boost ให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยโดน damage แรงขึ้นนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นการโจมตีปกติหรือว่าจะเป็นการโดนโจมตี skill เนี่ยจะมีความแรงนะครับแรงขึ้นเพราะว่าเป้าหมายเนี่ยจะได้รับ damage นะฮะ เพิ่มขึ้น 30% นั่นเองนะครับดังนั้นไอ้เจ้า skill ตัวนี้เนี่ยสำคัญ มากๆ และก็ skill ตัวที่ 4 ก็จะเป็นในส่วนของเจ้าตัวจู่โจมสายฟ้าสำหรับเจ้า skill ตัวนี้จะเอาไว้เวลาการ PVP นะครับจำเป็นที่จะต้องมีในช่วงต้นเกม ไม่งั้นคุณผู้ชมอาจจะโดนระเบิด skill ตายตั้งแต่ตอนเริ่มต้น ถ้าใส่จู่โจมสายฟ้าแลบไปแล้ว คุณผู้ชมมีอัตราการที่จะรอดสูง ซึ่งรอดเลยดีกว่านะครับถ้าใส่เจ้าตัวนี้ไปเนาะดังนั้นเราก็เลยจะแนะนำให้คุณผู้ชมใส่ในส่วนของ skill จู่โจมสายฟ้าแลบเนี่ยไปนะครับเป็น skill ที่ 4 นั่นเอง และในส่วน skill สุดท้ายนะครับที่ผมจะแนะนำเลยเนี่ยผมจะแนะนำให้เป็นเจ้าตัวนี้ไปนะครับเพราะว่าทำให้เป้าหมายในขอบเขตนะครับได้แบบว่าโจมตีเนี่ยลดลง 20% ต่อเนื่อง 5 วินาที ซึ่งเป็น skill ที่ดีมากๆสายเวทสายถึกอึกทนเนี่ยจะได้โดน damage ลดลงด้วยนะครับทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีโจมตีลดลงถึง 20% เลยนั่นเอง ดังนั้นเจ้า skill ตัวนี้ก็เลยจะแนะนำให้ใส่ไปนะครับถ้าใครเล่นสายถึกๆ แล้วก็จะมีอีก step หนึ่งนะครับที่เราเนี่ยสามารถตัดสินใจได้ว่าคุณผู้ชมจะละทิ้ง skill ที่สำคัญออกไปไหม แต่ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยสามารถละทิ้ง skill สำคัญได้สัก skill หนึ่งเนี่ยมันก็แล้วแต่ความคิดของคุณผู้ชมเนาะว่าคุณผู้ชมอยากจะได้ damage หรือว่าจะอยากได้ยืนนานยิ่งกว่านี้ ถ้าอยากได้ยืนนานยิ่งกว่านี้ ผมก็จะแนะนำให้คุณผู้ชมนะครับถอดเจ้า skill ตัวนี้ออก แล้วก็ใส่เป็นเจ้าตัวนี้นะครับจะทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยโจมตีนะครับลดลงถึง 40% ต่อเนื่อง 5 วิ cooldown นิดเดียว มันจะทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยตีอะไรเราก็ได้นะครับแบบว่าในความสามารถที่เขาจะโจมตีเราเร็วขึ้นเนี่ยเขาจะโจมตีเราเร็วลดลงนะครับ 40% เลยไม่ว่าจะเป็นสายหน้าไม้สายอะไรแบบเนี้ยหรือว่าสายขวานนะฮะที่มีการโจมตีปกติเนี่ยที่เขาโจมตีเราอ่ะมันก็จะมีความเร็วที่ลดลงนะ คือแบบว่าอัตราการตอบโต้ของเจ้าตัวสายขวานจะไม่ค่อยได้ผลกับ skill นี้เท่าไหร่เพราะว่าเมื่อเราตีเขายังไงเขาก็ตีเรากลับอยู่ดีนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็เลยดูจะไม่ค่อยได้ผลนิดนึงเนาะไอ้เจ้า skill นี้ แต่ถ้าได้ยังไงนะครับถ้าจะไม่ใส่ skill นี้เนี่ยก็แนะนำว่าให้ใส่เป็นรีด damage ไปเลยก็ได้นะครับแต่ว่ามันก็มีความบางตัวเราขึ้นมาหน่อยนึงอ่ะปกป้องเราไม่ได้แต่ว่าเราทำ damage แรงขึ้นนั่นเอง แล้วก็มันจะมีอีก skill หนึ่งนะครับที่ดีมากๆนะ สมควรที่จะใส่ถ้าคุณผู้ชมไม่ใส่เป็นเจ้า skill ตัวนี้ คุณผู้ชมสามารถเลือกทางนี้ได้นะครับ ทางนี้เนี่ยเป็นการทำ damage เหมือนกัน ซึ่งถ้าให้เปรียบเทียบแล้วนะครับ ผมมองว่าคนเขาใช้ไม่ค่อยเหมือนกันอ่ะ บางคนก็ใช้เจ้าตัวนี้นะครับ บางคนเนี่ยก็ไปใช้เจ้าตัวนี้เพื่อรีดประสิทธิภาพของ damage จาก skill บ้างอะไรบ้างอย่างนี้เนาะ แต่ว่าเจ้าตัวนี้จะรีดประสิทธิภาพของ damage skill นี้ทันทีเลยนะครับ เพราะว่ามันมีการอัญเชิญค้างคาวทุกวินาทีสร้าง damage ขอบเขต 1,655% ต่อเนื่อง 5 วินาทีนั่นเองเนาะ ซึ่งสายเวทแสงอย่างเรานะครับมีการ cooldown ที่ไวอยู่แล้ว ดังนั้น skill นี้มันได้ปล่อยบ่อยๆ แล้วมันได้เห็นผลเยอะมากๆเนาะ ดังนั้นเนี่ยเซตที่ดีที่สุดมันแล้วแต่คุณผู้ชมจะเลือกนะว่าคุณผู้ชมจะเลือกเอาเจ้าตัวนี้ออก แล้วไปใส่เป็นเจ้าตัวนี้ หรือว่าเซตที่ดีที่สุดก็มีอีกเซตหนึ่งก็คือเซตนี้นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าดีเลยทีเดียวเนาะ ดังนั้นก็จะเป็นประมาณนี้ เซตประมาณนี้ก็ได้คุณผู้ชม หรือว่าคุณผู้ชมจะเล่นสาย damage แบบเต็มที่เลยล่ะ ไม่ต้องเอาลดโจมตีไปก็ได้นะ คุณผู้ชมถอดตรงนี้ออกนะครับ แล้วใส่เป็นเซตประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันเนาะ อันเนี้ยแล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะครับ ได้ใช้ damage สูงสุดด้วย ดังนั้นก็แล้วแต่เลือกอะเราก็จะให้คุณผู้ชมเนี่ยเลือกเอาเลยนะว่าคุณผู้ชมชอบเซตไหนบางคนเนี่ยใส่ไปแล้วนี่ครับโอ๊ยถึกเกินไปบางคนใส่ไปแล้วโอ้โห damage ไม่มีบางทีก็แบบว่าอยากได้ damage ก็ลองดูแล้วกันเนาะเซตนี้เน้น damage ได้เต็มกำลังรีด damage ได้เต็มกำลังเลยแล้วก็เซตเจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะยืนยื้อให้เราได้นานเช่นเดียวกันเพราะว่าเจ้า cooldown ตัวนี้มี cooldown ที่ไวมากๆถ้าเล่นกับสายเวทแสงก็จะมีความเร็วในเรื่องการ cooldown อยู่แล้วนั่นเองเนาะก็สำหรับ skill เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้มันสามารถปรับได้หลายอย่างเด้อคุณผู้ชมมันไม่มีหรอกนะครับที่ว่าเซตใดเซตหนึ่งจะให้มันดีเพราะว่าเมื่อเราไปเจอกับสายนักธนูแบบเนี้ยมันก็จะต้องมีการปรับเปลี่ยนนิดนึงเวลาจะไปเจอกับสายที่มันเป็นสายนักสู้อะไรแบบเนี้ยเราก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนดังนั้นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเลือกยากหน่อยหนึ่งนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันสามารถเลือกไปได้ว่าจะเอาแบบว่าเน้นไปเลยในการสร้าง damage นะครับหรือว่าจะสร้างความถึกให้ตัวเองไปด้วยในตัวมี damage skill ไปพร้อมๆกันอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็ในส่วนของสหายสายเวทนะครับที่เราจะแนะนำคุณผู้ชมเนี่ยผมแนะนำว่าถ้าเล่นสายเวทแสงแล้วเล่นสายถึกๆบึกบึนเนี่ยผมจะขอแนะนำแค่เซตนี้หรือว่าเซต skill เจ้าตัวนี้ตัวเดียวเลยนะครับก็คือในส่วนของตัวที่1สหายตัวที่1ผมแนะนำว่าให้ใส่เจ้าตัวเอลวาลีซึ่งมันมีความสามารถทางด้านการฟื้นฟูพลังงาน skill active เนี่ยเร็วขึ้นซึ่งมันสามารถ combo กับสายเวทแสงเพื่อที่จะให้ใช้ skill ได้บ่อยๆดังนั้นเราก็เลยจะแนะนำเป็นตัวที่1ที่สำคัญมากๆเนาะและตัวที่2นะครับที่เราจะแนะนำคุณผู้ชมก็คือเจ้าตัวมังกรซ่อนขุนทรัพย์นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยจะมีการเพิ่มโอกาส Critical Skill เนี่ยครับให้สายเราด้วยซึ่งโอกาส Critical Skill เนี่ยถามว่าพี่เราไม่ได้เล่นสาย Critical Skill เราเล่นสายแบบว่าหยอด damage ไปเรื่อยๆพี่ก็ได้ใช้ก็ถือว่าดีนะครับท่านติด cri แล้วมันแรงนะคุณผู้ชมดังนั้นเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นการปล่อย skill แล้วลดเลือดได้มากกว่าเดิมดังนั้นเราก็เลยจะแนะนำเจ้ามังกรตัวนี้นั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าใครที่ไม่ชอบมันหรือว่าไม่อยากได้นะครับโอกาส Critical Skill Damage จากการ Critical โจมตีพื้นฐานอะไรแบบนี้คุณผู้ชมก็สามารถที่จะเปลี่ยนไปก็ได้นะครับตามใจที่คุณผู้ชมชอบเลยตัวนี้เนี่ยเปลี่ยนได้แค่ตัวเดียวเท่านั้นส่วนตัวที่เหลือคุณผู้ชมห้ามเปลี่ยนเด็ดขาดนะครับก็คือว่าคุณผู้ชมอาจจะไปเล่นในสายเจ้าตัวนี้นะครับให้มันมีโล่อะไรเพิ่มขึ้นมาแต่ว่าผมพูดตรงๆนะว่าถ้าให้ผมแนะนำว่าให้ใส่เจ้ามังกรตัวเนี้ยยังไงก็ดีที่สุดนะครับไม่อยากให้พาเราอ่ะดังนั้นเราแนะนำเป็นแบบนี้ละกันและตัวที่3นะครับที่เราจะแนะนำก็จะเป็นในส่วนของเจ้าตัวกวางนั่นเองสำหรับเจ้าตัวนี้จะมีการเพิ่มลบ damage 15% นะครับดังนั้นถือว่าเป็นตัวยื้อชีวิตให้กับสายของเราเป็นอย่างดีเลยซึ่งสายเวทเราอ่ะเราเน้นยืนปล่อย skill ไปเรื่อยๆโจมตีปกติติด stun ไปเรื่อยๆดังนั้นเจ้าตัวกวางนะครับจะช่วยยื้อชีวิตให้เราเป็นอย่างดีเลยและในตัวที่4นะครับที่เราจะแนะนำคุณผู้ชมก็คือในส่วนของเจ้าตัวเพิ่มฟื้นฟูพลังชีวิตนั่นเองนะครับ 40% ทุกคนนะครับที่เล่นสายเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเน้นไปทางด้านการหาค่า status อุปกรณ์เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการฟื้นฟูชีวิตนั่นเองนะครับซึ่งการฟื้นฟูชีวิตคืออะไรนะครับคือผมเคยอธิบายไปแล้วว่าเมื่อเลือดเราลดลงไปเนี่ยครับมันจะมีการ regen เลือดให้เราโดยที่ไม่ได้ขึ้นเป็นตัวเลขแบบนี้นะคุณผู้ชมแต่มันจะมีการ regen จึ๊กจึ๊กจึ๊กต่อวิให้เรานะครับโดยที่มันไม่ปรากฏว่าเลือดมันขึ้นเท่าไหร่นั่นเองเนาะดังนั้นถือว่าสายเวทต้องใช้ก็เลยจะแนะนำว่าให้ใส่ไปนะครับมันจะมีการ regen เลือดที่แรงยิ่งขึ้นนั่นเองเนาะดังนั้นเราก็เลยจะแนะนำเป็นเจ้าตัวแพนด้าตัวนี้นั่นเองและตัวที่5ตัวสุดท้ายที่เราเล่นสายเวทแสงขาดไม่ได้ต้องใส่ยังไงก็ต้องใส่ก็จะเป็นในส่วนของเจ้าตัวจิ้งจอกเทพภูผาเดียวดายสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับมันจะมีความสามารถทางด้านการเพิ่มเวลา stun และเมื่อเรา stun ได้เนี่ยจะมีการสร้าง damage 25% นะครับหลังจากที่เราทำ damage ต่อศัตรูตอนที่ศัตรูเนี่ยถูก stun อยู่นั่นเองซึ่งเกมนี้ stun 1วิถือว่านานนะและมีการเพิ่มเวลาไปแบบนี้อีกสายเวทเพิ่มเวลาไปอีกดังนั้นเนี่ย stun ทีหนึ่งเนี่ยกี่วิคุณผู้ชมว่าเกือบ 2-3 วิเลยนะโหดมากๆนะครับเมื่อเอาไป combo กับเจ้าตัวสายนักเวทจึงขาดไม่ได้มีการสร้าง damage จากตัวที่ถูก stun เนี่ยเพิ่มขึ้น 25% ด้วยนั่นเองดังนั้นตัวนี้ก็จะเป็นสหายตัวที่ 5 ที่ขาดไม่ได้เจ้าเซตสหายนะครับที่เราจะแนะนำคุณผู้ชมเลยเนี่ยก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับและเป็นเซตนี้เท่านั้นจะเปลี่ยนนอกจากนี้เนี่ยก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับอันนี้มันก็แล้วแต่คุณผู้ชมแต่ถ้าคุณผู้ชมขอให้ผมช่วยแนะนำเนี่ยผมจะขอแนะนำเป็นเซตนี้เท่านั้นเองเนาะและก็ต่อมานะครับในส่วนของเจ้าตัว talent ประดับหลังสายเวทเนี่ยเราควรอัพไปทางไหนดีนะครับถ้าคุณผู้ชมมี stun ที่มันน้อยๆผมก็จะแนะนำให้คุณผู้ชมเนี่ยมาในทางด้านบนนะครับเพื่อเอา stun จากจุดนี้แต่ถ้าคุณผู้ชมมีในส่วนของ stun เยอะๆหรือว่าเล่น late game มาแล้วกว่าจะเก็บครบกว่าจะปลดได้เนี่ยคุณผู้ชมก็น่าจะหาจาก stun ที่อื่นได้ค่อนข้างเยอะแล้วสักประมาณ 45% ถึง 50% เนี่ยคุณผู้ชมไม่ต้องอัพตรงนี้นะครับผมแนะนำว่า 45% กับ 50% เนี่ยจะตีฝั่งตรงข้ามอ่ะแทบจะเหมือนกันเลยนะครับมันตีติดแน่ๆบ่อยแน่ๆนะครับดังนั้นเราก็จะแนะนำให้คุณผู้ชมเนี่ย ไม่อัพเจ้าตัวนี้นะครับแต่ว่าเราจะไปแนะนำให้คุณผู้ชมเนี่ยอัพเจ้าตัวด้านล่างนั่นเองนะครับเอาไว้ว่าเราอัพตัวด้านล่างเสร็จปุ๊บยิ่ง late ไปจนไม่รู้จะทำอะไรมาแล้วเนี่ยคุณผู้ชมก็สามารถไปอัพด้านบนได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าคนที่แบบว่าเฮ้ยพี่ผมเอาชัวร์ดีกว่าเพราะว่าเราตีติด stun ไปเนี่ยมันก็มีการลด cooldown skill ดังนั้นผมเน้นชัวร์ๆแบบบ่อยๆยิ่งกว่าเดิมมีอัตราการที่ติดเยอะยิ่งกว่าเดิมเนี่ยคุณผู้ชมสามารถที่จะอัพไปด้านบนได้เลยนะครับมันก็คุ้มเช่นเดียวกันนะแต่ถ้ามองแบบว่าพึ่งความสามารถโดยรวมเนี่ยแบบสัก 100% เลยนะครับหวังผลเลยผมแนะนำว่าไปด้านล่างเพราะว่าด้านล่างเนี่ยจะมีนะครับในส่วนของเมื่อชีวิตเราเนี่ยต่ำกว่า 20% เป็นครั้งแรกความเร็วฟื้นฟู skill เพิ่ม 100% นะครับต่อเนื่อง 5 วินาทีเราได้ใส่ skill แน่ๆนะครับอีกรอบหนึ่งนะครับยกชุดยกแผงเลยคุณผู้ชมดังนั้นเราก็หวังพึ่งนะครับให้มันจบภายในรอบเดียวไอ้ตรงนั้นตอนนั้นได้นั่นเองซึ่งส่วนใหญ่แล้วตอนนี้สายเวทเขาใส่อะไรกันคุณผู้ชมชอบใส่ตัวพระจันทร์กันนะครับแต่มันก็มีคนเริ่มเปลี่ยนกันแล้วนะถ้าเรายังใช้พระจันทร์เจ้าตัวนี้จะเก่งมากๆแต่ถ้าเราไม่มีพระจันทร์ผมแนะนำว่าอย่าใช้ตัวนี้นะครับอันนี้คือข้อห้ามเหมือนกันว่าถ้าไม่มีพระจันทร์ไม่แนะนำให้ใช้เจ้า skill ฝั่งตรงด้านขวานี้นั่นเองเนาะให้ไปด้านบนนะครับเพื่อเอา stun 15% นั้นน่าจะดีกว่าเพราะว่ายังไงเนี่ยเลือดลดมากกว่า 20% จะยืนได้ 5 วิหรือเปล่าคุณผู้ชมมั่นใจหรือเปล่าอันเนี้ยเราก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะซึ่งอาจจะยืนกันไม่ไหวก็ใช้ประโยชน์จาก skill ได้ไม่เต็มที่ดังนั้นเราก็จะแนะนำว่าให้ไปเอา stun ดีกว่านะครับยังไงมันก็จะตายอยู่ละเน้นๆตั้งแต่ต้นเกมไปเลยนะครับตีให้มันลด cooldown ตีให้มันลด cooldown อะไรประมาณนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ละกันนะครับคุณผู้ชมเลือกเลยนะคนไม่มีพระจันทร์อย่าเล่นด้านล่างนะครับไปเล่นด้านบนคนมีพระจันทร์สามารถเล่นด้านล่างได้แต่ถ้าไม่ชอบก็ไปด้านบนได้เช่นเดียวกันเนาะก็จะเป็นประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับ talent ประดับหลังขอแนะนำแค่สายของมันโดยตรงแค่นี้ก่อนละกันเนาะและในส่วนของสหายสัตว์เลี้ยงบินได้เราจะขอแนะนำสำหรับคุณผู้ชมที่เล่นสายเวทแสงสายลด cooldown skill เนี่ยให้เป็นเจ้าตัวเมคิวมูโลนิมัสนี่นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยจะมี skill โดดเด่นทางด้านการเพิ่มความเร็วพลังงานนะครับหรือว่าเพิ่มความเร็วฟื้นฟูพลังงานก็คือลด cooldown ให้มันใช้ skill ได้ถี่ๆให้มันได้บ่อยๆให้มันได้เร็วขึ้นนั่นแหละเนาะดังนั้นเราก็จะแนะนำเป็นเจ้าตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้นนะครับตัวอื่นไม่แนะนำแล้วคือตัวอื่นมันก็ใช้ได้แต่ว่าตัวนี้จะใช้แล้วเหมาะสมกว่านั่นเองและในส่วนของรูปปั้นเห็ดสายเวทในตอนนี้นิยมใช้เป็นยังไงกันบ้างผมก็จะบอกคุณผู้ชมเลยว่าสำหรับสายเวทแสงเน้นใช้ cooldown skill ใช้ skill บ่อยๆยืนนานๆเนี่ยเขาจะเน้นไปทางด้านการได้เลือดนะครับที่มันเยอะๆเราก็จะแนะนำคุณผู้ชมว่าให้หารูปปั้นที่เป็นเลือดสัก3ชิ้นนะฮะและก็อีก2ชิ้นเนี่ยให้เป็นโจมตีนะครับให้เป็นแค่นี้พออย่าไปเอาเลือดหมดนะคุณผู้ชมเพราะว่าค่าเลือดเนี่ยถ้าเมื่อเปรียบเทียบกับค่าโจมตีแล้วนะครับมันมีอะไรที่ค่อนข้างแตกต่างกันความสามารถและความแพงของทั้ง2ด้าน2อย่างตัวนี้โจมตีจะมีความแพงกว่าและหาได้ยากมากๆดังนั้นเราก็จะแนะนำว่าให้เอาโจมตีติดไปด้วยยังไงเราก็ได้ใช้ไม่ว่าจะเป็น damage skill damage โจมตีทั่วไปนะครับที่เราจะต้องใช้ damage จากส่วนนี้ก็จะแนะนำว่าให้คุณผู้ชมติดไป 2 ช่องนั่นเอง และอีก 3 ช่องก็จะเป็นในส่วนของชีวิตทั้งหมดนั่นเองนะครับและก็อย่างสุดท้ายที่เราจะแนะนำคุณผู้ชมในวันนี้นั่นก็คือสิ่งตกทอดของสายเวทเนี่ยเราจะใส่เป็นยังไงนะครับเราก็จะบอกเลยว่าชิ้นแรกนะครับเราขอให้คุณผู้ชมเนี่ยเพิ่มโอกาส Critical Skill นะครับหรือว่าโจมตี skill แล้วติด Critical นั่นเองถามว่าใส่ตัวนี้ทำไมนะครับเราก็จำเป็นที่จะต้องเน้น damage skill ให้มันมีความแรงมากขึ้นด้วยนั่นเองนะครับไม่งั้นเนี่ยเราก็จะทำเลือดเขาลดยากหรือว่าถ้าคุณผู้ชมไม่พอใจที่จะใช้เจ้าตัวนี้นะครับไม่อยากเน้นติด Critical Skill คุณผู้ชมสามารถไปเอาเจ้าตัวหลบหลีกได้นะเจ้าตรงนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีกับสายนักเวทแสงเช่นเดียวกันแต่โดยส่วนตัวผมขอยกให้เจ้าตัวนี้แล้วกันเนาะเพราะว่าผมชอบเน้นนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะตายกันยากไปซะก่อนนั่นเองเนาะและก็ในส่วนของเจ้าตรงนี้นะครับก็จะเน้นให้แบบว่าหลังจากใช้ skill Active เนี่ยจะอัญเชิญสายฟ้าสร้าง damage ซึ่งสายเวทเราใช้ skill Active ได้บ่อยอยู่แล้วนะครับดังนั้นก็เลยจะแนะนำให้เป็นเจ้าตัวนี้และอันต่อมาเนี่ยครับก็จะเป็นในส่วนของเจ้าตัวนี้นะครับก็คือว่ามันไม่มีอะไรให้ใส่แล้วในเนี้ยทั้งหมดไม่มีอะไรให้ใส่กับตัวสหายของเราเลยแต่มีเจ้าตัวนี้นะครับที่มันสามารถจะใช้กับเจ้าตัวแพนด้าได้นั่นเองนะครับดังนั้นก็เลยจะให้เลือกเจ้าตัวนี้เพิ่มโจมตี critical สหายเนาะก็จะเป็นประมาณนี้ละกันและในส่วนต่อมาเนี่ยครับก็จะแนะนำให้คุณผู้ชมใส่ในส่วนของการเพิ่มลบ damage โจมตีทั่วไปอะไรแบบนี้นะครับเพราะว่าในสายอาชีพนี้เราไม่ได้เอาไว้สำหรับการ PVE อยู่แล้วเราเอาไว้สำหรับการตี PVP โดยเฉพาะนั่นเองนะครับใครอย่าไปหาทำเอาไปตี PVE นะมันไม่รอดนะครับอย่าไปหาทำเด้อและในอันต่อมานะครับเราก็จะแนะนำเป็นในส่วนของรูปปั้นกาลเวลาตัวนี้เนี่ยจะทำให้เอฟเฟกต์ปลดอาวุธของเราเนี่ยครับมีความนานขึ้นเนี่ยถึง 50% นั่นเองนะครับถือว่าเยอะนะถือว่าเพิ่มขึ้นมาได้หน่อยนึงแล้วในส่วนของเจ้าตัวปลดอาวุธเนี่ยมัน cooldown ได้ไวมากๆถ้าเล่นในส่วนของเจ้าตัวสายเวทแสงนะครับดังนั้นเราก็เลยจะแนะนำส่วน skill อื่นเนี่ยไม่แนะนำแล้วคือแบบจะไป skill ไหนก็อ่านกันดีๆเด้ออันนี้เราขอแนะนำเป็นอันนี้ละกันเนาะและอันสุดท้ายที่เราจะแนะนำคุณผู้ชมเนี่ยก็คือสร้อยวิญญาณวีรบุรุษสำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยโจมตีทั่วไปในเวลาต่อเนื่องเอฟเฟกต์จู่โจมสายฟ้าหรือว่าตีตอนที่มันยังมีในส่วนของโล่จู่โจมสายฟ้าเนี่ยจะสร้าง damage เพิ่มเติม 15% ซึ่งสายเวทเราการโจมตีปกติเนี่ยก็ต้องพึ่งพามันเช่นเดียวกันแล้วดังนั้นเราก็เลยจะแนะนำให้เป็นเจ้าตัวนี้นั่นเองเนาะก็จะเป็นประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับสายเวทที่ขอกันมาเนี่ยผมก็ทำให้แล้วนะครับมีคนขอมาเยอะขอมานานมากๆแล้วด้วยแต่ว่าเรามีความรู้ไม่มากอาจจะต้องหาข้อมูลดังนั้นก็อาจจะนานนิดนึงเนาะหาเซต skill ที่ดีที่สุดให้คุณผู้ชมเนี่ยมันก็ต้องดูกันหน่อยนะครับบางทีแล้วอ่ะผมยังเลือกไม่ถูกเลยแต่ละคนใส่เซต skill ไม่เคยเหมือนกันเนี่ยครับมีการปรับเปลี่ยนอย่างหนึ่งสองอย่างอย่างเงี้ยเราก็จะแนะนำยังไงดีล่ะเราก็ต้องมาบอกคุณผู้ชมนะว่ามันจะต้องมีการปรับเปลี่ยนบ้างนะครับไม่ใช่ว่าเล่นอยู่เซตเดียวเลยอะไรประมาณนี้ตามที่ เราจะสู้กับอาชีพไหนๆเนาะสมมุติว่าเราต้องการแข่งกับเพื่อนแล้วเพื่อนเล่นสายหน้าไม้คนนึงอีกคนนึงเล่นสายขวานคุณผู้ชมก็จะต้องมีการไปสลับปรับเปลี่ยนอย่างเช่นเนี่ยถ้าเราเจอสายขวานนะครับเราก็เอาเป็นลดโจมตีของเขาลงไปนะครับ 20% แต่ถ้าเราจะเจอเป็นสายหน้าไม้เราก็เอาในส่วนของเจ้าตัว ลดความเร็วนะครับในส่วนของหน้าไม้เนี่ยลง 40% เนาะดังนั้นเนี่ยมันมีหน้าที่ที่แตกต่างกันเราก็เลยจะแนะนำเป็นประมาณนี้ดังนั้นก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็คงไม่มีอะไรแล้วถ้าคุณผู้ชมชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นแรงกำลังใจให้ผมด้วยนะสำหรับวันนี้นะครับก็จะต้องขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับเดี๋ยวก่อนครับผมลืมบอกคุณผู้ชมไปจุดหนึ่งว่าเจ้าอุปกรณ์เนี่ยเราควรจะหาค่า option อะไรนะครับผมก็จะมาบอกคุณผู้ชมด้วยเนาะซึ่งถ้าเราไม่บอกเนี่ยคุณผู้ชมก็จะงงนะครับบางทีก็อาจจะอยากรู้แล้วก็แบบว่าเฮ้ยทำไมพี่ไม่บอกวะดังนั้นเนี่ยก็เลยต้องรีบมาเนาะคือในส่วนของการหานะครับอันหลักๆเลยเนี่ยที่เราจะแนะนำให้คุณผู้ชมเน้นหานะครับถ้าได้2อันนี้ในชิ้นเดียวเนี่ยถือว่าสวยสำหรับสายเวทแสงแล้วนะ1เลยนะครับที่ผมจะให้คุณผู้ชมเนี่ยเน้นหานะครับก็คือ stun นั่นเองนะครับเพื่อที่จะเอามา stun ฝั่งตรงข้ามให้มีการลด cooldown skill ที่ไวขึ้นนั่นเองและอย่างที่2จะเป็นในส่วนของการฟื้นฟูมันจะเป็นค่าฟื้นฟูชีวิตโดยที่มันไม่ได้แสดงผลอย่างที่ผมบอกไปอะว่ามันจะมีการ regen เลือดนะครับโดยที่ไม่แสดงผลข้างบนเนี่ยต่อวิให้เราทำให้เรานั้นถึกยิ่งขึ้นนั่นเองเนาะจึงเหมาะกับสายเวทเลยนะครับดังนั้นเราก็จะแนะนำให้คุณผู้ชมเนี่ยหาเป็นค่า option แบบนี้เลยนั่นเองเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับก็คงไม่มีอะไรจริงๆแล้วแหละก็จะต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วเนาะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นแรงกำลังใจให้ผมด้วยนะครับพูด2รอบไปเลยก็ไปละสวัสดีครับ